นี่ตีธรรมดาไปด้วยนะครับ 5,900 นะครับ 1,800 นะครับ เลือดเต็มแล้ว
諸行無常。
โอ้โห นั่นแหละครับ ดูนะครับ มันซ้อนกันนะ 5,200 มันเลือดเต็ม แป๊บเดียวคือเลือดเต็มแล้ว โอ้โห ไวมาก เรามาดูครับว่าน้องชีชีผม จะฮิวแรงขนาดไหนครับ ปั๊บ โดนไป 1,800 ปั๊บ โดน 2,500 4,900 นะครับ 4,900 นะครับ แป๊บเดียวครับ 2 ทีครับ เลือดเต็มแล้ว นี่ผมใช้ขลุ่ยนะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีได้ จะทำให้ฮิวแรงขึ้นนะครับ โอเค มา ได้เวลาแล้ว 4,900 นะครับ โอ้โหตอนไอเนี่ยหลบก่อน ไอนี่หลบก่อน <laughs> ไอนี่หลบก่อน ไม่ไหว
もっと早く、もっと早く。
โอเค กดใช้ skill ครับ 4,500 นะครับ โอ้หลบก่อน โอ้โห ดูความฮิวของครับ ดูความฮิวของน้องครับ ตีธรรมดาก็ติดฮิวนะครับ ถ้าใช้ skill ไป อ่ะ ลองอีกที โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ ulti กันนะครับ ว่าเวลากด ulti แล้วจะฮิว
我が名はドアクシンクの
เป็นยังไงบ้าง 5,500 นะครับ 5,500 นะครับ 5,400 นะครับ แป๊บเดียวครับเลือดเต็มแล้ว จบแล้ว
もっと早く。
นี่คือน้อง QiQi step ต่อไปครับผมจะลองกินยาดูนะครับ ว่าความแรงในการกินยา จะเท่าไหร่นะครับ กินไปแล้วนะครับ นี่ตีธรรมดาไปด้วยนะครับ 5,900 นะครับ 1,800 นะครับ เลือดเต็มแล้ว
諸行無常。
โอ้โห นั่นแหละครับ ดูนะครับ มันซ้อนกันนะ 5,200 มันเลือดเต็ม แป๊บเดียวคือเลือดเต็มแล้ว โอ้โห ไวมาก โอเคครับ มาดูน้อง QiQi ผมนะครับว่า ใส่ artifact และอาวุธอะไรบ้าง อาวุธผมใส่ ขลุ่ยนะครับ มีโจมตีพื้นฐานกับโจมตี เปอร์เซ็นต์นะครับ บวก 4 ดาวนะครับ เลเวล 70 แล้วก็ artifact ใส่เซต ไมเดนนะครับ ทั้งหมดเลย4ชิ้นนะครับ แล้วก็ ไล่ไปอันแรกเลยนะกันนะครับ ดอกไม้ครับ ผมบวกเต็มละ 20 ขนนกนะครับ ตามนี้ครับ นาฬิกาครับ ถ้วย เอาพลังโจมตีนะครับ แล้วก็สุดท้ายผมใส่ โบนัสการรักษาเข้าไปนะครับ มันจะทำให้ฮิวแรงขึ้นมานะครับ นี่คือ4ไมเดนนะครับ แล้วก็1 Gladiator นะครับ กลุ่มดาวผมไม่ได้ปลดนะครับ กลุ่มดาวไม่ได้ปลดเลย พรสวรรค์ตามนี้เลยครับ อย่างที่บอกผมไม่ได้เอามาฟันนะครับ <laughs> ก็เลยไม่ได้อัพ skill แรกนะครับ อัพอันที่2เต็มนะครับ อันที่3นี้ผมยังไม่ได้อัพนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวต้องหา หนังสือเพิ่มแล้วกัน โอเคครับผม โอเคครับ นี่ก็เป็นน้องฉีฉีผมนะครับ ฮิวแรงนะครับ ผมไม่ต้องพึ่งยาไม่ต้องกินยา เพิ่มเลือดนะ <laughs> เอามาตะนะครับ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบพระคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบพระคุณมากๆครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ